ตอนนี้ก็มาถึง รัตนวาปี ว่าจะมาดูบั้งไฟพญานาค ถึงลานตรงนี้ก็ เป็นช่วงโควิดพอดี ผมไม่ให้เข้าต้องสแกน ต้องสองเข็มเท่านั้นถึงจะเข้าได้ นี่เป็นห้องน้ำที่เขาให้คน มาเที่ยวใช้กัน สำหรับ พวกที่ดูบั้งไฟพญานาค ถึงแล้วแม่น้ำโขงนี่ แม่น้ำโขงที่เห็นว่าบั้งไฟพญานาคขึ้นเยอะแถวแถวนี้ ดูกว้างลานกว้างมากเลย มาชมบรรยากาศตอนค่ำๆตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงแล้วเริ่มจะ ปล่อยแสงไฟฟ้า ทำให้ดอกบัว ดูสวยขึ้น แม่น้ำโขง มืด แต่ปีนี้คนไม่มีเลย เพราะว่าโควิดมาก็ปิด มีคนบางส่วนนั้นที่ เดินเข้ามา ฝั่งลาวเงียบเลย
เสียงอะไรอ่ะ
สาธุสาธุสาธุโอ้โหเท่าไหร่แปดลูก อันนี้ไม่ใช่